ปชกลุ่มรักชาติ สิบสอง คน แล้วก็บอกมีแนวหนุนอื่นๆ ที่บอกว่าจะให้มีการตั้งคาสิโนที่ถูกกฎหมายนั้นนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้มีการแสดงความคิดเห็นทั้งที่เห็นด้วย และก็ไม่เห็นด้วย และก็ทั้งที่ให้ประถามประชาชนอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกนะครับ แต่วันนี้พาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ หนุนคาสิโนเต็มสูบผบตรลุยให้เปิดเว็บรณรงค์ซะด้วยนะฮะเผยเข้าบ่อนกันมาทั่วโลกแล้ว
นี่
เคยเสนอทำประชามติตอก เอ็น จี โอ ไม่ใช่พ่อ นี่เป็นคำแบบนี้มาเลย
อืม
สปช.คาดไปไม่รอดแน่ แต่ก็พยายามผลักดันอยู่นะครับ สมยศหนุนสุดลิ่มทิ่มประตูตั้งบ่อนคาสิโนชี้เปรี้ยงการพนันอยู่ในสายเลือดคนไทย วอนเลิกอายคิดถึงปากท้องเป็นสำคัญ
นี่
ลั่งลั่นนะครับ พร้อมดีเบตสู้ทุกประเด็นไม่เคยหวั่นไหว
นี่
เอ็น จี โอ เพราะไม่ใช่พ่อ นี่ย้ำคำนี้มา
นี่
เมื่อวานนี้นะครับมีการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโอ้โห ตอบดุเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินประเม-ประเด็นบ่อนคาสิโนเนี่ยนะครับ บอกว่า
ฮะ
ตนเองใกล้จะเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ ตั้งใจไว้นานแล้วในเรื่องนี้ที่จะพูดเรื่องนี้ให้ละเอียดก่อนเกษียณอายุราชการ ว่าเป็นผบตรที่กล้าพูดว่ามีเสียทีเถอะบ่อนการพนัน เสนอผู้หลักผู้ใหญ่มาว่าไหนๆจะทำประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญขอฝากคำถามเรื่องบ่อนการพนันเข้าไปด้วยนี่เป็นคำพูดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่พูดถึงแนวคิดหลังจากที่สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.บางส่วน เสนอให้เปิดบ่อนเสรีเพื่อนำเงินมาพัฒนาประเทศ เช่นด้านการศึกษาและสังคม เนื่องจากในหลายประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์และสวิตเซอร์แลนด์ที่เคยคัดค้านบ่อนเสรี แต่สุดท้ายผ่านไป ยี่สิบ ปีเป็นยังไงล่ะปัจจุบัน สวิตเซอร์แลนด์มีบ่อนอยู่ใจกลางเมือง
อา
ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมียุทธศาสตร์ดีกว่าอีกหลายด้านนะครับ แล้วก็พลตำรวจเอกสมยศระบุนะครับว่าไม่กลัวหากถูกองค์กรพัฒนาเอกชนหรือ เอ็น จี โอ และสังคมต่อต้าน เนื่องจากเป็นการยอมรับความจริง และรู้จักนิสัยคนไทยกันซะเถอะว่าไม่มีบ่อนเสรีก็ยังมีการลักลอบเล่นการพนัน นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังกล่าวด้วยนะครับว่า เตรียมเปิดเว็บไซต์ส่วนตัวเพื่อสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมเนี่ยแหละเป็นผบตรคนแรกถ้าใครจำได้ ผมพูดบอกว่าการจับบ่อนการพนัน ทุกวันนี้แก้ปัญหาและปัญหานั้นก็คือตำรวจผมต้องคอยเรียกผู้ใต้บังคับบัญชาเดี๋ยวคนนั้นก็มาช่วยราชการห้าคนสามคนห้าเสือหกเสือทั้งทั้งที่การจับ กุมบ่อนการพนันเนี่ย คนไทยเนี่ยการเล่นการพนันเนี่ยอยู่ในสายเลือด เอางี้ผมกล้าพูดเลยอ่ะ ผู้สื่อข่าวเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นฟุตบอล ไอ้ไอ้หนุ่ยไม่ต้องหัวเราะเออเธอ เอากันจริงๆถึงเวลาแล้วคนไทยต้องยอมรับความจริงผมกล้าพูดว่าผมเนี่ยเอ็กซ์เพรสเรื่องบ่อนการพนัน ผมไปไหนทั่วโลกผมเข้าบ่อนการพนัน เข้าไปทำไมเข้าไปดูว่าเขาทำยังไงเพราะผมรู้ว่าวันหนึ่งประเทศไทยต้องมีหนีไม่พ้นหรอกตั้งผมนี่เลยเป็นคณะทำงานผมจะบอกให้เลยผมตั้งใจไว้นะผมจะพูดเรื่องนี้ก่อนผมเกษียณหนึ่งเดือน จะพูดให้ละเอียดเลยว่าผมเป็นผบตรคนแรกที่กล้าพูดว่ามีเสียทีเถอะบ่อนการพนัน ผมเสนอผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าไหนๆนะ จะมีการทำประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยผมฝากคำถามไปในนั้นหนึ่งคำถาม นี่ผมพูดไปแล้วนะแต่ผมก็ถูก บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลมันเป็นเรื่องของสปช.ที่ต้องคิดกันเองผมฝากคำถามไปถามใน ในคำถามที่จะทำประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญคนไทย อยากมีบ่อนหรือไม่มีบ่อน ตอนนี้คนไทยอย่าไปคิดเรื่องโอ้ศักดิ์ศรีโอ้ยฉันเป็นเมืองพุทธโอ้ย นี่คิดถึงท้อง เงินไปเขมรปีเท่าไหร่ไปมาเก๊าปีเท่าไหร่ ก็เพราะคนไทยเนี่ยไปเล่นที่อื่นเอาตังค์ไปเล่นที่อื่นเนี่ยเพราะคนไทยนี่อยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว การพนันนี่คนไทย คุณไม่มีเขาก็เล่น แต่คุณมีบ่อนคาสิโนเขาก็ยังเล่นบ่อนกระจอกงอกง่อยก็ยังเล่นอยู่นี่นะถ้าผมไปดีเบตหรือไปเถียงเรื่องพวกนี้นะ ผมสู้ได้ทุกประเด็นเลยอ่ะประเด็นไหนอ่ะ ผมกลัวเหรอโอ้ย โธ่ถ้าผมพูดอย่างนี้ผมไม่มีกลัวอยู่แล้ว ไม่ใช่พ่อผมนี่ เออ ไม่เห็นเป็นไรไงแต่ผมบอกว่าวันหนึ่งมันจะต้องมีผมสั่งผู้ช่วยประวุฒิแล้วนะถ้ารัฐบาลไม่กล้าทำประชามติเรื่องนี้ผมจะเปิดเว็บไซต์ของผมเอง เฮ้ยผมผมไม่สนเลยเรื่องพวกนี้เพราะมันเรื่องจริง เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บไซต์หนึ่งคนเข้ามาโหวตเลยว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอาแต่มาไม่ใช่คุณมาแบบ กดไลค์แล้วก็หายไปไม่ใช่คุณต้องใส่หมายเลขสิบสามหลักบัตรประจำตัวคุณมาถ้าคุณซ้ำมาผมดีดทิ้งซ้ำมาคุณผมดีดทิ้งนี่ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะผมสั่งผู้ช่วยประวุฒิไปแล้วบอกไปจ้างมาเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเว็บของผมเนี่ย ชื่อเว็บพลตำรวจสมยศ for Casino
โอ้โหพูดดุเด็ดเผ็ดมันมากเหมือนอัดอั้นมานานอยากให้มีการเปิดบ่อนคาสิโนนะครับบอกว่าจะเป็นผบตรคนแรกที่กล้าพูดความจริงในเรื่องนี้ ส่วนผู้ช่วยประวุฒิเนี่ยรับลูกมาแบบนี้ครับบอกว่าเอ๊ะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธแต่บ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเมืองอยู่ข้างวังและข้างวัดทั้งสองบ่อนนั่นคือสนามม้าจึงอยากตั้งคำถามว่าคนที่เข้าสนามม้าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการก่ออาชญากรรมหรือไม่การพนันที่มีปัญหาคือการพนันที่เล่นเงินติดแต่บ่อนคาสิโนไม่มีระบบเงินติดผู้เล่นต้องมีเครดิตทางการเงินเมื่อไม่เล่นเงินติดก็ไม่มีระบบทวงหนี้ระบบส่วยบ่อนเล็กมีน้อยลงปราบปรามได้ง่ายขึ้นบอกถึงข้อดีนะครับส่วนเมื่อกี้ผบตรแนะวิธีฝากคำถามไปยังประชามติอีกวิธีหนึ่งที่แนะเงินแนะมาแบบนี้เลยนะครับบอกง่ายนิดเดียวเปิดไปเลยทุกภาคภาคละหนึ่งที่แต่คนในพื้นที่ห้ามเล่นในบ่อนของพื้นที่นั้นๆเช่นคนภาคใต้ต้องไปเล่นที่อื่นนะใครจะเข้าบ่อนต้องเก็บเงินและมีกระบวนการเก็บประวัติถ่ายรูปทุกคนที่เข้าไปเล่นเมื่อมีอาชญากรรมเกิดขึ้นจะได้ติดตามจับกลุ่มได้ถามว่าคนจนภาคใต้มีสิทธิ์ไปเล่นการพนันที่จังหวัดเชียงใหม่หรือไม่
อืม นั่น
ในเมื่อต้องมีการเดินทางหาที่พักที่กินผู้ไปเล่นจะทำให้เศรษฐกิจเมืองนั้นดีขึ้นเพราะต้องกินต้องใช้แล้วไม่ต้องไปเช็คเลยว่าแต่ละคนมีรายได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกแหละขณะนี้สั่งให้ผู้ช่วยประวุฒิเนี่ยไปตั้งเว็บไซต์เลย
อืม ครับ
นะครับในการที่จะรับเสียงโหวต
นี่
ขณะที่ฝากฝั่งของสปช.กลุ่มรักชาติสิบสองคนที่ได้เสนอหนึ่งในนั้นก็คือพันตรีอานันต์วัชโรไทยสมาชิกสปช.กลุ่มนี้นะครับยืนยันว่าจะผลักดันการตั้งคาสิโนถูกกฎหมายต่อไปหากทำไม่ทันในวาระสปช.ก็จะผลักดันต่อในสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งประเทศนะครับโดยอาจใช้ช่องทางการเข้าชื่อประชาชนเพื่อร่วมผลักดันนอกจากนี้จะใช้ทุนส่วนตัวในการลงพื้นที่รับฟังความเห็นและก็ยังระบุด้วยนะครับว่าถ้านายกรัฐมนตรีบอกมาคำเดียวว่าไม่เอาตัวเองจะหยุดทันทีแต่ตอนนี้นายกรัฐมนตรีบอกให้ไปถามประชาชนเอาเองตนก็เลยยังไม่มีคำตอบว่าเอ๊ะท่านนายกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรหรือถ้ามีโพลระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยก็จะไม่ดันทุรังพร้อมหยุดทันทีแต่อย่างน้อยขอลองทำดูก่อนนะ
นี่
<laughs> อย่างน้อยบอกแบบนี้ลองทำดูก่อนได้ไหมในพื้นที่เล็กๆถ้าเปิดตัวมาเชื่อว่าเอกชนเสนอตัวทำแน่นอนนะครับ
ครับ อืม
แต่ทำพื้นที่เล็กๆเนี่ยจะตรงไหนอย่างไรนะฮะ ส่วนเสียงคัดค้านเรื่องนี้ก็มีหลายเสียงเหมือนกันนะครับโดยนายประสานมฤคพิทักษ์สมาชิกสปช.บอกว่าคาสิโนไม่ได้สร้างประโยชน์แก่ประเทศและไม่ได้อยู่ในวาระของการปฏิรูปสามสิบเจ็ดวาระเลยซึ่งมองว่าปลายทางของคาสิโนคือความพินาศเชื่อว่างานนี้ไปไม่รอดเพราะรัฐบาลคงไม่บ้าจี้ตามอย่าอ้างว่าเปิดคาสิโนถูกกฎหมายและจะทำให้บ่อนเถื่อนหายไป
ครับ อืม
เพราะลอตเตอรี่นั้นมีขายแต่ก็ยังมีหวยใต้ดินจริงไหมครับ
ก็จริง
อย่าทิ้งมรดกบาปไว้กับแผ่นดินแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางสปช.ที่เสนอเขาบอกว่าอยากให้มรดกบาปเนี่ยหรือว่าภาษีบาปหรือว่าเงินบาปเนี่ยกลายเป็นเงินบุญนะครับซึ่งจะใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆพัฒนาเศรษฐกิจช่วยเหลือคนยากคนจนได้อีก
อืม นี่
แต่ว่าทางผู้คัดค้านก็บอกว่ามีตัวอย่างจากหลายประเทศนะที่เปิดคาสิโนถูกกฎหมายแต่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทำให้ติดหนี้และเกิดอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้น
โอ้
ฝากฝั่งของรัฐบาลบ้างนะครับนายยงยุทธยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายสังคมก็ระบุว่าเรื่องนี้เสนอกันมาทุกปี แสดงว่ามีคนเสนอเข้ามาบ่อยๆนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่เช่นนั้นคงตกลงกันไปนานแล้วต้องคุยกันให้ดีเพราะเป็นเรื่องอ่อนไหวหากจะเสนอมายังรัฐบาลหรือคสช.ก็เสนอได้ส่วนจะตอบรับหรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อไปส่วนตัวก็มองนะครับว่าการเปิดบ่อนคาสิโนเป็นเรื่องของอบายมุขเป็นบาปซึ่งบางคนบอกว่าเปิดให้เฉพาะกลุ่มเศรษฐีหรือคนต่างชาติเล่นเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีคนที่ถูกพ่วงเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนเหล่านี้อีกนะครับ
น่า นี่ อืม ใช่ ประเด็นนี้เป็นเรื่องอ่อนไหวเพราะอะไรล่ะเพราะว่าเห็นไม่ตรงกันใครเห็นก็ไม่สุดโต่งไปเลยซ้ายสุดก็ขวาสุดไปเลยนะฮะซึ่งเรื่องนี้นะฮะถ้าเป็นฝั่งตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นด้วยเพราะว่าง่ายต่อการปราบปรามมากขึ้นผู้ช่วยผบตรนะครับพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริเนี่ยก็พูดเลยว่าที่บอกว่าเมืองไทยเมืองพุทธน่ะนะแต่บ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเมืองอ่ะอยู่ข้างวังและข้างวัดทั้งสองบ่อนเลยนั่นก็คือ
อืม ใช่ครับ ครับ
อืม
สนามม้าอันนี้สนามม้าเนี่ยถูกตามกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเขาว่าระบบบ่อนเนี่ยเขาว่าคาสิโนไม่มีระบบเงินติดผู้เล่นต้องมีเครดิตทางการเงินฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นเงินแล้วไม่ต้องติดเงินก็ไม่ต้องมีระบบทวงหนี้ระบบส่วยก็จะน้อยลงนะครับปราบปรามง่ายขึ้นครับ
ใช่ อืม
ครับตอนนี้สปช.ก็ยังถามอยู่นะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่มีจุดยืนเรื่องนี้ให้ไปถามประชาชนส่วนประธานสปช.นายเทียนฉายกิรนันท์นะครับก็ยังไม่รับลูกในเรื่องนี้บอกว่าเป็น
อืม
อืม
แค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลของแต่ละกลุ่ม
ครับ นี่